สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับกับผมนายพิรเดช สุยกระเดืองนะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้นะครับฝนสิเป็นยังไงให้มาติดตามกันนะครับ จะเห็นว่าตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับได้ที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันนะครับที่ก้อนหนานี้นะครับได้ ปกคลุมทางประเทศไทยเฮาอยู่โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานะครับได้เคลื่อนออกไป ทางประเทศเมียนมาแล้วนะครับแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมประเทศไทยเฮานะครับก็มีกำลังอ่อนนะครับซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีฝนลดลงนะครับแต่ก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับถ้ามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าเมฆที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮา มื้อนี้นะครับค่อนข้างจะหลายอยู่ทางตอนล่างๆนะครับทางจังหวัดชัยภูมิเลยขอนแก่นนะครับส่วนทางตอนบนๆก็ค่อนข้างจะน้อยกว่านะครับ ตรวจสอบฝนนะครับจากเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็พ้อกลุ่มฝนตามแนวของเมฆจากดาวเทียมเมื่อกี้นะครับกับบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นเลยนะครับก็อาจจะมีฝนตกหนักแน่ทางจังหวัดชัยภูมินะครับ ส่วนเรดาร์ของสกลนครนะครับฝนส่วนมากนะครับจะอยู่ทางประเทศลาวนะครับซึ่งคาดว่าช่วงบ่ายๆค่ำๆนี้อาจจะล่ำเข้ามาทางจังหวัดนครพนมสกลนครแล้วก็บึงกาฬได้นะครับ คาดหมาย ลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับมีฝนลดลงโดยมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับก็บ่ได้สูงนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้านะครับก็ยังคงทรงๆอยู่นะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดที่คาดว่าจะมีอุณหภูมิสูงนะครับแต่บ่ได้อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับ คือทางตอนบนๆของภาคนะครับเนื่องจากว่าฝน ก็น้อยแล้วอุณหภูมิก็เริ่มสูงขึ้นนะครับ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสกับทางจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีนะครับ ส่วนฝนนะครับตลอดสัปดาห์นะครับคาดว่า ช่วงต้นสัปดาห์นะครับมือถึงสองมือนี้ฝนก็อาจจะลดลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับประมาณวันที่หนึ่งที่สองฝนอาจจะกลับมาอีกนะครับแต่กับว่าได้หลาย คือ อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับก็เป็นห่วงนะครับพื้นที่ที่ฝนตก ลงมาสะสมนะครับโดยเฉพาะทางจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่ง ฝนตกลงมามี ฝนตกหนักมา สองสาม มือนะครับก็เฮ็ดให้น้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะทางจังอำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับก็ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ลดนะครับก็ขอเป็น กำลังใจเอาใจซอยให้พี่น้องประชาชนผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมนี้ไปได้โดยเร็วนะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน